ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทีมงาน มื้อนี้มื้อแลงสิไป ลองเต้าหรือว่าเบิ่งบักเดียสุก สิสุกให้เฮาบ่ มาก็เฮาพ่อมาบัดนี้ ครับไปเก็บบักเดียครับ <laughs> บ่ถ้าได้ไปยักยาครับ ไป ไปเมื่อนครับ บ่กิน <laughs> แดกเต็มต้นครับ มาบักเดียสุกไปลองเต้า มื้อแลงกับทีมงาน บักเดียสุกก็เต็มต้นครับ บ่รู้ว่าสิกินบ่กิน มื้อแลง คอยเบิ่งผลงานครับ มีต้นเดียวที่ยังอยู่ หายากคักบักเดียเดี๋ยวนี้ หน่วยใหญ่ๆครับ หอมๆ แดกเตรียมต้นเลยครับ
เรียบร้อยครับสิบหกหลังครับ อ่าเดี๋ยวหาขวดโคกขวดหยังมาใส่ครับ ผลงานครับผม แล้วหลังว่าล่าปลาสวายครับ ครับมาถึงนภาฟาร์มแล้วครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับโดย พานเอ็มครับ นี่ครับ เป็นแบบไม้ครับ เป็น เตาแบบไม้ครับ เตาแบบนี้ใส่แผ่นสะท้อนแสงความครับโอ้ไอเดียเข้าใจเฮ็ดเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ ครับนะมาคอยลุ้นกันครับ เดี๋ยวเติมพลังจังน้อยก่อนครับห่อเขาก็ต้มปลาคอใหญ่
แก้วบองก็มีเด้
แล้วบองก็มีครับ เดี๋ยวผ่านอีกผู้หนึ่งเดี๋ยวตามออกมาครับ ลุ้นกันครับติดตามกันยาวๆครับผม เอาครับ เอาครับผ่านติ้วออกมาแล้วครับ เพิ่นว่าจะใส่สองถังหมุนเดียว <laughs> สองขวดหมุนเดียว นะครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ อ่านี่ หัวหน้าเอ็มครับพานเอ็มครับ
มาทาน เนี่ย
นี่ เป็นไดนี่คือหยัง คือสั่นแท้
มาบักเงา
โอ้ย สั่นสั่นว่องเจ้าของนี่เว้ย <laughs>
เชือกโอโยอาย
มาแล้วครับ
อืม
ลงน้ำแล้วครับนี่ครับ
นี่เดียวอีมันเลย
ทีมงานอุปกรณ์พร้อมครับ
ดีไม่อยู่เนี่ย
หาปลาลองเต้าครับผมนะ ครั้งแรกของปีนี้ครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
<laughs> ว่าละ
งานติ้วครับ
<laughs> พานติ้วครับ ส่วนพานเอ็มครับไปหา แก้วน้ำครับ
ทีมงานมันห้านาทีครับมันห้านาที
คนไทย <laughs> คนไทยกินน้ำสองแก้วครับ มา อุปกรณ์พร้อมเอียงพร้อมกันอ่ะลุ้นกันครับ นะครับลงน้ำไปแล้วครับ
เสียงบอลเสียงบอล มึงฟ้าน้ำเนี่ยเหรอคิดฟ้าเนี่ย
เริ่มทยอยลงน้ำแล้วครับ พานติวกับพานเอมครับผมเป็นพานท้ายครับ เริ่มลงน้ำแล้วครับ อืม ตอนนี้ผ่านมาแล้วชั่วโมงกว่าๆครับ เป็นไงครับพานติว
<laughs> ครับ
ตอนนี้ ยังเงียบอยู่ครับ
ตาบอลอยู่ครับ
ปลาบอนให้ได้รุ่นอยู่ครับ อืมเดี๋ยวพอเห็นนะครับ สองพันข้างหน้าก็กำลัง หาครับกำลังลุ้นกันครับ เบิ่งครับถาเบิ่งครับ เสียงหมอลำกับเล่าใจอีหลีครับ ขึ้นฟังไปเบิ่งหมอลำดีกว่าปะ เจ็บแล้วครับเจ็บเต้าแล้วครับ บ่มีหยังกินครับมื้อนี้ เสียงปลาบอนก็ยังเต็มอยู่ โอกาสหน้า โอกาสหน้าว่ากันไหมครับ ปลาครับ ปลาตัวใหญ่เลยครับ อืมมาต่อนะครับ ปลา ปลา ปล่อยมันครับ โอ้พานเดิมได้ กบตัวใหญ่ครับ หนึ่งตัว ฮอดฮอดเฉียงหน้าแล้วครับ
อืม
นี่ครับ
ผลงานที่ได้
แจ่วบองกับ ต้มปลาคอ
อืม
มาครับพี่น้องครับ
สมครบ
<laughs> อันนี้ มาแต่ใดมั่งหันครับ
ปลาแดกกบ
<laughs> มามามาผ่านติ้ว ห้องทองก่อน นอนครับ
ดีนะคนมันหนาแล้ว
อ่าปิดคลิปไปแล้วครับสำนี้แหละครับ โอกาสหน้า จังว่ากันไป อี พี ต่อไปครับ
เรียนโทรศัพท์มันที่รถ
นี่ วาย เชครับ
โอ้ปกคอไหม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ซ้ำเขีย